อยากให้ชีวิตคู่ประคับประคองกันไป แบบยั่งยืน ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ ค่ะ ครูดัชชี่มาแล้วค่ะเพื่อนๆ การที่ใช้ชีวิตคู่นะคะ มันต้องประคับประคองไปอยู่ในโหมดเดียวกัน รู้ไหมคะ ไม่ว่าปัญหาอะไรใด ๆ ที่เข้ามาในชีวิตคู่ เราต้องแก้ปัญหากันวันต่อวันนะคะ แก้ไปแล้วก็คือปล่อยทิ้งไปเลย อย่ากลับมารื้อฟื้น เอามาพูดซ้ำพูดกันใหม่นะคะ ไม่ใช่ว่ามีปัญหาอะไรกันนะคะรื้อออกมา อ้าว เมื่อก่อนเธอก็เป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนทำไมเธอเป็นอย่างนี้ ทำไมไม่รู้จักแก้ปัญหาสักที รู้ไหมคะว่าการที่จะใช้ชีวิตคู่ของเรา เพื่อจะทำให้ชีวิตคู่เราประคับประคองกันไปในทางทิศทางที่ดี อย่ารื้อฟื้นสมัยดึกดำบรรพ์เอามาพูดกัน เพื่อมันจะทำให้เรายิ่งหมางเมินกัน ยิ่งห่างเหินกัน ยิ่งเติมเต็มชีวิตคู่ของเราได้เหมือนว่ายาก มันทำให้ชีวิตคู่ของเรายิ่งห่างกันไปทุกทีทุกทีนะคะ การที่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ควรจะพูดกันปรึกษากันให้เข้าใจณตอนนั้นนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตคู่ของเรา พาเราไปเที่ยวรีแลกซ์พาครอบครัวของเราไปผ่อนคลาย ไปเที่ยวไปรับบรรยากาศดีๆนะคะ ไปดูสิ่งดีๆ ธรรมชาติดีๆนะคะ เพื่อเติมเต็มให้ชีวิตคู่ของเรารักกันแล้วก็เข้าใจกันมากยิ่งขึ้น อย่าลืมนะคะจำไว้เลยค่ะ ไอ้สิ่งที่ผ่านมาในอดีตไม่รู้ว่าตั้งสมัยไหนยังขุดเอามาพูดคุยกัน เลิกทำซะตั้งแต่ตอนนี้นะคะ มันยังไม่สายเกินแก้ค่ะนะคะ เพื่อจะได้เติมเต็มชีวิตคู่ของเราจะได้เข้าใจกันรักกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ